ก็สวัสดีนักเรียนม.3/6 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ ดูไปทีละข้อเนาะเริ่มที่ข้อที่ 1 ก่อน การบ้านเรื่องการดุลสมการเคมีนะคะ อ่ะในข้อที่1นะคะก็จะมีรูปแบบของสมการมาให้ โดยที่ครูสอนไปแล้วก็คือ ทางด้านซ้ายมือของเราจะเรียกว่าสารตั้งต้นนะคะ เมื่อเกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สารชนิดใหม่ที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ ทีนี้การนะคะดุลสมการคือหลักง่ายๆ เราจะต้องทำสารผลิตภัณฑ์และสารตั้งต้นเนี่ยให้มีจำนวนของธาตุที่มีอะตอมเท่ากันนะคะ โดยเราจะต้องมาดูว่ามีอยู่แล้วเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องทำยังไงให้ทั้งสองฝั่งเท่ากันนะคะ โดยมีการเติมตัวเลขจำนวนอะตอมเข้าไปนะคะ แล้วก็คูณกับจำนวนของธาตุที่มีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะครูก็ทำสัญลักษณ์ไว้ให้คือตัวลูกศรสีดำนะคะ เพื่อที่จะแสดงการคูณกระจายตัวเลขเข้าไปนะคะ โดยตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยคือจำนวนของอะตอมที่ได้รับการดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราคูณกระจายเข้าไป จะทำให้อะตอมของธาตุนั้นๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารตั้งต้นหรือว่าผลิตภัณฑ์ มีจำนวนที่เท่ากันนะคะ เพื่อให้นักเรียนไม่งง ครูก็เลยเขียนแยกออกมานะคะ ให้เห็นชัดเจนว่าในแต่ละธาตุเนี่ยมีจำนวนอะตอมเท่าไหร่ในตอนเริ่มต้น และเมื่อเขียนสมการที่ผ่านการดุลสมการเคมีทำให้อะตอมเท่ากันแล้วเนี่ยนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็คืออ่ะด้านบนนะคะ ตอนแรกมี Zn นะคะซิงค์สังกะสีนะเท่ากับ1นะคะ S นะคะซัลเฟอร์กำมะถันเท่ากับ1 H ไฮโดรเจนเท่ากับ1 Cl คลอรีนเท่ากับ1ในส่วนของสารตั้งต้นนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ ก็จะเป็น Zn เท่ากับ1 S เท่ากับ1ไฮโดรเจนเท่ากับ2และคลอรีนเท่ากับ2นักเรียนจะเห็นได้ว่า Zn ซิงค์นะคะ แล้วก็ซัลเฟอร์ S เนี่ยเท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าที่ไม่เท่ากันคือไฮโดรเจนกับคลอรีนนะคะ เราก็ต้องมาดูไล่ไปทีละตัวเริ่มจากธาตุตัวแรกก่อนนะคะ แล้วก็มาทำการดุลสมการ เราก็มาดูเอ๊ะเราจะเติมเลขเท่าไหร่ดีให้จำนวนเท่ากันนะคะ เมื่อเติมเลขดุลสมการแล้วเราก็คูณเข้าไปแล้วลองนับจำนวนว่าเท่ากันไหมนะคะอ่ะจากตรงนี้ก็คือพอคูณตัวเลขเข้าไปนะคะ2คูณ Zn ก็เท่ากับ2 2คูณ S ซัลเฟอร์ก็เท่ากับ 2 นะคะ จบไปในกลุ่มแรก กลุ่มที่ 2 เราเติม 4 เข้าไปนะคะ เอา 4 คูณเข้าไปก็จะได้ไฮโดรเจน 4 คลอรีน 4 นะคะ อันนี้ในส่วนของสารตั้งต้น ส่วนของผลิตภัณฑ์เราลองมาตรวจคำตอบดูนะคะ คูณด้วย 2 นะคะ 2 คูณ Zn ก็เท่ากับ 2 2 คูณ Cl แต่ว่า Cl เนี่ยจะมีเลขห้อย 2 อยู่นะคะ เราก็จับมาคูณกันนะคะ2คูณ2ก็จะเท่ากับ 4 นะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ กลุ่มสุดท้าย 2 คูณ H ห้อย 2 นะคะ ก็คือ2คูณ2เท่ากับ 4 แล้วก็2คูณ S ก็จะเท่ากับ 2 ดังนั้นเขียนออกมานะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาหลังการดุลสมการแล้วก็คือ มีจำนวนเท่ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองดูจากข้อ 1 นะคะว่า ที่เราทำถูกต้องไหม และถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ให้ทักมาถามหรือว่า inbox มาเลยนะคะ และเดี๋ยวจะเฉลยในข้อต่อๆไปอีกครั้งหนึ่งและส่งเป็นวิดีโอหรือว่าอาจจะเป็นรูปภาพให้นะคะ